สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับเฟิร์สจากช่อง The Peak ครับ วันนี้ข่าว The Peak News นะครับ เราจะมาพูดถึงเจ้าตัว Fujifilm นะครับ x-e โฟร์ นะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ เราปล่อยข่าวเจ้าตัว Fujifilm GFX หนึ่งร้อย เอส ออกไปนะครับ พร้อมกันครับก็ Fujifilm x-e สี่ นะครับ ก็เปิดออกมาพร้อมกันเลย โดยกล้องตัวนี้ครับจะเป็นกล้องในตระกูล X Series นะครับ กล้องในตระกูล X Series ก็คือกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์ระดับ เอ พี เอส ซี ครับ เจ้าตัว Fujifilm x-e โฟร์ ตัวนี้ครับใช้เซ็นเซอร์ X-Trans CMOS นะครับรุ่นที่ สี่ ความละเอียด ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับที่ใช้ในพวก X-T โฟร์ นะครับ เอ็กซ์ เอส สิบ นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าประสิทธิภาพนะครับของเจ้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ ถือว่าดีที่สุดที่ Fuji ผลิตมาในตอนนี้แล้วครับ สำหรับ ไอ เอส โอ นะครับที่สามารถดันได้ครับของเจ้าตัว Fujifilm x-e สี่ นะครับก็คือสามารถดันได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ครับ แล้วก็ เอ็กซ์ สิบ นะครับได้ตั้งแต่ แปดสิบ ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย Speed Shutter ครับก็สามารถนะครับดันได้สูงสุด หนึ่งต่อ สี่พัน ครับเมื่อคุณใช้ Mechanic Shutter แต่ถ้าคุณใช้ Electronic Shutter ครับตัว Speed Shutter นะครับก็สามารถทำได้ถึง หนึ่งต่อ สามหมื่นสองพัน ครับ ซึ่งข้อเสียของตัว Electronic Shutter นะครับก็คือเวลาคุณถ่ายอะไรที่มีความเคลื่อนไหวครับคุณจะเจอ Rolling Shutter ครับส่วนการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับก็สามารถทำได้ถึง สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับหรือว่า สามสิบ เฟรมต่อวินาที เมื่อคุณใช้ Crop Mode นะครับที่คูณ หนึ่งจุดสองห้า ครับแต่ถ้าใครนะครับที่ไม่อยาก crop ครับก็สามารถใช้ที่ ยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีได้ โดยทั้งสองโหมดนี้นะครับต้องใช้ Electronic Shutter เท่านั้นครับ ใครที่ไม่อยากเจอ Rolling Shutter ครับก็ต้องใช้เป็น Mechanic Shutter นะ โดยจะจำกัดสูงสุดนะครับที่ แปด เฟรม per sec ครับ ใครที่อยากเอากล้องตัวนี้นะครับไปถ่ายในสตูดิโอ ตัวเนี้ยก็รองรับการใช้งานแฟลชเช่นกันครับ มี Hot Shoe ด้านบน ตัว Speed Sync นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่พูดถึงไม่ได้ครับในยุคปี สองพันสิบเอ็ด ครับก็คือด้านโฟกัส เจ้าตัว Fujifilm x-e สี่ นะครับก็มีระบบโฟกัสแบบ Phase Detection ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า จุดครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นระบบโฟกัสที่ค่อนข้างจะรวดเร็วมากๆครับของ Fuji อีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือเจ้าตัวนี้ครับ แม้ว่าดีไซน์จะเหมือนตัวเล็กนะครับอย่างเจ้าตัวพวก เอ็กซ์ เอ Series นะครับ แต่ตัวเนี้ยมีเจ้าตัว อี พี เอฟ มาให้ด้วย ด้านขนาด อี พี เอฟ นะครับก็จะขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า นิ้วครับ ความละเอียดอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้านจุดนะครับ สองจุดสามหก ล้านจุดถามว่าละเอียดไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้ละเอียดมากครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ทั่วไปครับ ส่วนหน้าจอสัมผัสตัวนี้ครับก็มีขนาด สาม นิ้วครับ สามารถ tilt screen ได้ แล้วก็สามารถปรับได้ สาม รูปแบบ ด้านความละเอียดครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง ล้านจุดครับ โดยด้านหลังนะครับของเจ้าตัว Fujifilm x-e โฟร์ ตัวนี้ครับ ก็จะไม่มีตัว Dial ต่างๆนะครับในการปรับ ก็จะมีแค่จอยสติ๊กนะครับ แล้วก็ปุ่มเพียงไม่กี่ปุ่มในการปรับครับ ซึ่งถือว่าเป็นการทำกล้องที่มินิมอลมากๆเลยครับ เหมือนเจ้าตัว Fujifilm x-e สาม ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ แม้ว่า Fujifilm x-e โฟร์ นะครับ จะเป็นกล้องที่ดูค่อนข้าง street แล้วก็เหมาะกับการถ่ายภาพมากครับ แต่งานวิดีโอนะครับก็ต้องบอกว่าไม่แย่เลย เพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แบบ ดี ซี ไอ ได้นะครับ ที่ bitrate สูงสุดถึง สองร้อย เมกะบิต per sec ครับ หรือใครที่ โฟร์ เค ไม่ต้องการนะครับ Full เอช ดี ก็สามารถทำได้ที่ หกสิบ เฟรมต่อวินาที แต่สำหรับใครครับที่เอาไปถ่ายในงาน Slow Motion เนาะ ก็สามารถใช้ได้ที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรมต่อวินาที ก็ต้องบอกว่าโหดแบบโหดมากจริงๆครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับกล้อง Fuji ครับก็คือตัวฟิล์ม Simulation ตัวนี้ครับมีมาให้ถึง สิบแปด แบบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น list ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนนะครับในยุคปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับกล้องถ่ายภาพก็คือเจ้าตัว Wi-Fi ครับ เพื่อจะ sync นะครับกับสมาร์ทโฟนในการดูรูปนะครับหรือในการควบคุมตัวกล้องครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ด้านพอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีแบบเต็มครบนะครับ มีแค่ Type C นะครับ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับต่อภายนอกเนาะ ต่อจอต่างๆนะครับ แล้วก็ช่องเสียบไมโครโฟนครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็ Fuji ชอบใส่มากๆเลยก็คือ อ่าช่องเสียบตัวรีโมทครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับใช้เป็นตัวเก่าครับ เอ็น พี ดับเบิลยู หนึ่งสองหก เอส ซึ่งใช้กับพวกตระกูล เอ็กซ์ เอ Series นะครับ ส่วนน้ำหนักตัวนี้นะครับ รวมแบตเตอรี่แล้วก็รวม เอส ดี card ครับ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่ กรัม กำหนดวางขายนะครับของเจ้าตัว Fujifilm x-e โฟร์ ตัวนี้ครับ อยู่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนในประเทศไทยครับ ก็ต้องรอติดตามกันว่า Fuji ประเทศไทยนะครับ จะเปิดตัว Fujifilm x-e โฟร์ ตัวนี้เมื่อไหร่ครับ สำหรับราคาของเจ้าตัว Fujifilm x-e โฟร์ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ใน description ให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะมาพร้อมกับ สอง เซตครับ ในต่างประเทศก็คือมีพร้อม body นะครับ แล้วก็พร้อมกับเลนส์ สิบห้า สี่สิบห้า มิลนะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ kit นะครับของเจ้าตัว เอ็กซ์ เอ Series นะครับ รวมถึง เอ็กซ์ ที สองร้อย ครับ ใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Fujifilm x-e โฟร์ ครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านใต้ได้เลย ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ